สวัสดีค่ะ มา พี่น้องไปดาวสตาร์ ถ้าใครดูไลฟ์สดเมื่อคืนได้อยู่นะ แต่วันนี้มา มาใหม่ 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 ไม่มีผลให้ดูนะคะ แต่ว่าเราจะ นะจ๊ะ ไปตามใบเลยค่ะ ไป สามสอง สามหก สามเก้า หนึ่งเก้านี่คือตัวเด่นนะคะ ของวันพุธนั่นเองนะคะ เจ็ดสาม หนึ่งสาม มีเจ็ดสามก็ต้องมีหนึ่งสามอยู่แล้ว มีเจ็ดศูนย์เราก็ต้องมีหนึ่งศูนย์นะคะ นะครับผมนี่คือดาว star ค่ะ ไปดาวอเมริกากันเถิด ไปสอยดาวกันทุกคน อืม สองแปดหนึ่งสาม เจ็ดสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ ศูนย์สาม นะคะ นี่คือสองดาวนะคะ สองดาวนะครับผมนี่นะ ดาวอเมริกากับดาวสตาร์นะคะ อ้ายคนเดี๋ยวก่อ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 น
ไอ้บอกจะจำไหม
อุ้ย ทุกคนอันนี้คือนี่นี่หนูเขียนนี่ผิดนะนี่เขียนนี่ผิดนะเดี๋ยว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  ใครดูไม่จบนะดูไม่จบนะไม่ได้นี่แน่เลยนี่คือดาว อันนี้คือดาว อันนี้คือดาวอเมริกา ดูให้จบคลิปเด้อดูอเมริกานี่ดาวสตาร์ทุกคน นี่เขียนผิดแต่หนูขอโทษ อ่านี่คือดาวสตาร์นะคะนี่คือดาวสตาร์นะดาวสตาร์ไปสองแปดหนึ่งสามนะ ดาวอเมริกาไป นี่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน เกือบไปแล้วอ่านี่นะคะทุกคนประมาณนี้นะถ้าใครดูไม่จบก็จะผิดดาวไปนะต้องดูให้จบนะคะอ่ะขอให้โชคดีค่ะขอโทษขออภัยนะทุกคน